ครับวันนี้ผมจะมาสอนขว้างมีดแบบละเอียด ที่วันนี้จะลงจะเป็นการ ดูมีดแล้วก็การจับขว้างมีดแบบเบสิกนะครับก็วันนี้จะไม่มีการขว้างนะครับก็เพราะผมหาขาตั้งกล้องไม่เจอนะครับ ก็มาเริ่มก่อนด้วยการเลือกมีดนะครับปกติเนี่ยมีดมันมีหลายแบบมากครับจริงๆเราไม่ต้องปาเนี่ยเราไม่ต้องใช้มีดก็ได้เราใช้พวกเนี่ยเหล็กรั้วปลายแหลม แบบนี้ก็ได้หาผมเข้าใจว่าหาได้ตามทั่วแบบ พวกร้านก่อสร้างทั่วไปนะครับอันนี้เรียกเหล็กรั้วปลายแหลมนะครับผมได้มาจากไทยวัสดุครับอันแค่10กว่าบาทนะครับถูกกว่ามีดประมาณ10เท่าครับ ก็มาที่การเลือกมีดก่อนนะครับก็วันนี้ผมมีมีดหลายแบบมาให้ดูนะครับอันนี้เป็นมีดเหน็บทั่วไปนะครับหาได้ตาม ผมว่าอรัญยิกอะครับไม่ก็จตุจักรนะครับ อันละประมาณ200ถึง300บาทนะครับก็ลองต่อพ่อค้าแม่ค้าดูนะครับ อันนี้ก็เป็นเหล็กปลายแหลมที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ ส่วนนี้เป็นมีดขว้างเหล็กสแตนเลสไม่ก็อลูมิเนียมนะครับ440ผมเข้าใจว่านะครับก็หาได้ตามร้านขายมีดทั่วไปนะครับก็ลองดูแต่ผมจะทิ้ง คอมเมนต์แล้วก็ลิงก์ไว้ให้นะครับให้ไปหาดูข้างล่างใต้วิดีโอนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับหาได้ทั่วไปครับเป็นมีดขว้าง นี่ก็แบบที่3ของมีดทั่วไปครับก็หาได้ทั่วไปเหมือนกัน นะครับ ก็ ก่อนอื่นเลย การขว้างมีดเนี่ยเราก็ควรจะเลือกมีดที่มีขนาด พอเหมาะกำลังดีนะครับถ้าสำหรับคนที่เริ่มแล้วเนี่ยผมแนะนำว่าหามีดขนาดใหญ่จะดีกว่า อย่างแรกเนี่ยคือมีดขนาดใหญ่เนี่ยมันใหญ่ครับง่ายๆเลยเพราะมันใหญ่ มีดขนาดใหญ่เนี่ยมันหนักนะครับเวลามันหมุนเนี่ยมันจะหมุนช้าครับแล้วเราจะสามารถมองเห็นมีดได้ดีในขณะที่เราขว้าง เหมือนที่เราขว้างเนี่ยเราต้องดูใช่ไหมครับว่ามีดมันหมุนหรือไม่หมุน ก็เราขว้างไปเราก็อยากเห็นมีดใหญ่ๆหมุนใช่ไหมครับ มันก็ช่วยในการที่เราจะหาระยะในการขว้างได้ดีกว่าและเห็น การขว้างได้ดีกว่าเพื่อเราจะได้ปรับปรุงแก้ไขได้ครับ ก็ มีดขนาดที่ผมแนะนำเนี่ยจะเป็นประมาณสัก10ถึง12นิ้วนะครับกำลังดีอันนี้ขนาดส่วนตัวผมไม่รู้ว่าคนอื่นจะชอบเล็กหรือใหญ่กว่านี้หรือเปล่าแต่โดยทั่วไปผมใช้ไซส์ประมาณนี้ครับ10ถึง12นิ้ว ก็อันนี้ที่ผมถืออยู่เป็นมีดเหน็บอรัญยิกยาว11นิ้วนะครับ ก็พอมาถึงการเลือกขนาดมีดแล้วเนี่ย ถามว่าเล็กใหญ่ต่างกันยังไงมีดขนาดใหญ่คุณก็เห็นอยู่แล้วมันจะขว้างง่ายกว่าแล้วมันหมุนช้ากว่าแต่ถ้าเป็นมีดขนาดเล็กเนี่ยแบบพวกเนี้ย หรือ เหล็กรั้วปลายแหลมเนี่ยเวลาขว้างเนี่ยคุณจะเห็นมีดได้ยากกว่าแล้วมันจะหมุนค่อนข้างเร็วกว่าซึ่งจะทำให้คุณคุมมีดได้ยากขึ้น อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งในการขว้างนะครับ มาถึง การทำความเข้าใจกับมีดนะครับถ้าเราเลือกมีดที่จะขว้างแล้วเนี่ย เราควรจะดูก่อนว่ามีดที่เราขว้างเนี่ยมีศูนย์ถ่วงของมันเนี่ยตรงกลางอยู่ตรงไหน ก็แล้วแต่มีดก็จะไม่เหมือนกันนะครับก็เราก็เอามีดวางบนมือดูครับว่าหาจุดตรงกลางของมัน อย่างเงี้ยครับ แต่ละอันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ลองเลือกดูครับ ก็ถ้าศูนย์เนี่ย ถ้าอยู่ตรงกลางมากเท่าไหร่เนี่ย การหมุนก็จะสมดุลมากขึ้นครับ ถ้าอยู่ตรงกลางของช่วงมีดเนี่ย มันก็จะหมุน พอดีกันหมด แต่ถ้ามีดเนี่ย หนักไปข้างหน้า มันก็อาจจะหมุนเร็วขึ้นหรือช้าลง เนี่ย การหมุนเร็วขึ้นหรือช้าลงเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนกันไปจากว่าถ้าเราขว้างจากด้าม ขว้างจากปลายนะครับ มาถึงการทำความเข้าใจมีดกันต่อนะครับ ก็เราเลือกมีดได้แล้วเนี่ย การขว้างมีดเลยเนี่ย เราไม่ควรจะกลัวมีดที่เราขว้างนะครับ ควรจะฝึกโดยการแบบ ลอง โยนมีดนะครับ รับ ครึ่งรอบ ดูนะครับ ทำความเข้าใจกับมันอย่าไปกลัวมันนะครับ เวลาขว้างมีดเนี่ย เดี๋ยวไม่งั้นมันจะ ร่างกายเราโดนมีดบาดโดยไม่รู้ตัวนะครับ ก็ครึ่งรอบ หรือรอบหนึ่งนะครับ ปุ๊บ พอเราทำความเข้าใจกับมีดได้แล้วเนี่ย มาถึงเรื่องการขว้างกันดีกว่า การขว้างเนี่ย เราสามารถขว้างได้2แบบกว้างๆเลย คือแบบหมุน เวลาเราขว้างไปเนี่ย มีดออกจากมือเราไป มันจะหมุน แล้วเข้าไปปักที่เป้าที่เราต้องการ หมุนเข้าไปปัก ปุ๊บ กับการขว้างแบบที่2คือการขว้างแบบไม่หมุน คือเวลาเราขว้างมีดออกไป มีดจะหลุดออกไปจากมือเรา แล้วเป็นวิถีตรงเข้าไปปักที่เป้านะครับ ก็การขว้างหมุนกับไม่หมุนต่างกันยังไง โดยส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าการขว้างแบบหมุนเนี่ย จะปักได้แรงกว่า ด้วยที่ว่าแบบเวลาเราหมุนเนี่ยมันจะมีแรงของการหมุนเข้าไปเสริมเวลาเราขว้าง แต่ถ้าถามผมเนี่ยจริงๆเวลาใช้งานจริงการขว้างแบบหมุนกับไม่หมุนแทบไม่ต่างกันเลยครับ ก็อยู่ที่ว่าเราชอบขว้างแบบไหน หรือยังไงซะมากกว่านะ ผมว่านะ ก็มาถึงการขว้างแบบหมุนก่อนละกัน เพราะผมว่าเป็นเบสิกที่แบบทุกคนน่าจะเข้าใจได้ง่ายกว่า ก็การขว้างแบบหมุนเนี่ย ไม่จำเป็นว่าเราต้องใช้มีดแบบ อย่างนี้ตลอด เราสามารถใช้พวกตะปูหรือเหล็กรั้วปลายแหลมนี้ก็ได้ ขว้างหมุนได้เหมือนกัน คนบางคนอาจจะคิดว่าเนี่ย ผมหยิบไอ้เนี่ยมาเนี่ย มันคงขว้างได้แค่แบบแทงไปตรงๆ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะจริงๆถ้าเราขว้างไปเนี่ย แล้วเราวางองศามีดให้มันถูก มันก็ปักเหมือนกันครับ ก็มาถึงการจับมีดแบบหมุนกันก่อน เวลาเราขว้างมีดเนี่ย สิ่งที่สำคัญเลยเนี่ย ปัจจัยหนึ่งคือการจับ มีดแบบหมุนในการขว้างเนี่ย ถามผมนะ ผมว่าผมจับแล้วประมาณ5แบบ เนี่ย อย่างแรกเลยก็คือปกติเราจับมีดต่อสู้ทั่วไป อย่างนี้ การจับอย่างนี้ก็ขว้างได้เหมือนกันเวลาเราปล่อยมีดออกไป มันก็จะหมุน สิ่งสำคัญคือเรากะระยะที่ถูกต้องให้ถูกมันก็จะปักอยู่แล้วครับ นี่คือแบบที่1นะครับ แบบที่1เนี่ยใช้กับแบบจับคมก็ได้แต่อาจจะต้องแบบปรับปรุงนิดนึง อย่างที่เห็นนะครับ เพราะเราคงจับอย่างนี้ไม่ได้แน่นอนเวลาขว้าง ก็ต้องจับกันอย่างนี้ครับ อันนี้ก็จะกลายเป็นการจับแบบที่2ในตัวได้ถ้าเรามาจับด้านคมนะครับ ก็นี่คือแบบที่1นะครับจับเต็มด้ามเหมือนจะแทงนะครับ หรือใช้ฟันทั่วไปนะครับ การจับขว้างมีดแบบที่2คือการจับ เหมือนจับด้ามคมที่ผมทำเมื่อกี้ให้ดูนะครับ เราจะหนีบมีดนะครับไว้ด้วยนิ้วโป้งแล้วก็นิ้วชี้นะครับ อย่างนี้นะครับดูที่สันนะครับ ปุ๊บแล้วก็เอาอีก3นิ้วนี่หนีบนะครับ3นะ แล้วก็เอาฝ่ามือช่วงนิ้วโป้งครับหนีบมีดไว้ ปุ๊บ เวลาเราขว้างเหมือนกันครับเราเหวี่ยงมือขึ้น ฟาดลงมาเราปล่อยในระยะที่เราประมาณช่วง ใบหัวครับหรือระดับสายตาเป็นระยะที่ผมว่าเป็นเหมาะกับการขว้างมากที่สุดเราปล่อยมีดออกไป อันนี้ก็เป็นการขว้างแบบที่2นะครับ การจับแบบที่2ถึงการจับแบบที่3การจับแบบที่3เนี่ย ผมเห็น คนส่วนใหญ่ชอบใช้นะครับเพราะเข้าใจว่ากลัวมีดนะครับคือการจับโดยใช้แค่ช่วงปลายนิ้วนะครับ อาจจะใช้3นิ้วอย่างนี้ นิ้วโป้งหนีบไว้จับ3นิ้ว จับแค่2นิ้วปล่อยมันห้อยไว้ แล้วก็เหวี่ยง มันออกไป แล้วก็ขว้างเหมือนแบบทั่วๆไปครับก็การขว้างแบบเนี้ยการจับปลายอย่างเงี้ย จับตรงนี้ก็ได้อะ ค่อนข้างจะให้แรงสูงกว่าแบบอื่นนะเพราะเราขว้างจากมุมปลายสุดของมีดครับมันจะให้แรงเหวี่ยงที่มากกว่า ในขณะขว้างนะครับอันนี้ก็3แบบแล้วนะครับแบบอื่นผมว่ามันจะซับซ้อนไปผมว่าข้ามแล้วกันนะครับก็แบบอื่นก็มีแบบจับ แค่อย่างเงี้ยนะครับ หนีบไว้3นิ้วหนีบแล้วปลายขว้าง หรือไม่ก็จับ แบบ กริปแทงเลยนะครับขว้างก็ได้เหมือนกันแต่จริงๆคือเบสิกมันก็ไม่ต่างกับ3แบบแรกเท่าไหร่นะครับมันสำคัญคือการปล่อยมือแล้วมีดเรากับมือเราไม่ขัดกันเวลาขว้างนะครับ ปุ๊บ มาเราจบไปแล้วการขว้างแบบหมุนนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำวิดีโอให้ดูทีหลังนะครับว่าเวลาขว้างแล้วมันจะออกเป็นยังไง ก็มาถึงการขว้างแบบไม่หมุนนะครับ การขว้างแบบไม่หมุนเนี่ย มีอยู่ด้วยกัน2แบบ ย่อยๆนะครับคือ แบบตอนทรายนะครับอันนี้เป็นเอามาจากฝรั่งนะครับเขาจะจับโดยการใช้นิ้ว ชี้นะครับ อยู่บนสันมีดนะครับ โดยการขว้างแบบไม่หมุนเนี่ยคือคล้ายๆแบบหมุนนะครับคือเราก็เหวี่ยงเหมือนกันไม่ต่างกันเลยครับเหวี่ยงมีดออกไปแต่เราจะใช้นิ้วเนี่ย คุมไม่ให้มีดมันหมุนครับเวลาเราขว้างไปมีดจะหมุนตาม ฟิสิกส์ของมันนะครับแต่เราใช้นิ้วเนี่ยนิ้วชี้เนี่ยวางอยู่บนสันมีดนะครับแล้วคุมไม่ให้มันหมุนคือเราเหวี่ยงปุ๊บมีดจะไหลเอามือเราไปแล้วก็เอานิ้วเนี่ยลูด ตัดการหมุนของมันแล้วให้แรงมันส่งไปตรงๆปุ๊บ อย่างนี้นะครับนี่คือตัวอย่าง ก็การจับเนี่ยมา เริ่มด้วยการจับแบบ คุณจับแบบมีดทั่วไปที่คุณใช้เนี่ยฟันหรือแทงก็ได้อ่ะ ปุ๊บ คุณก็หนีบอย่างนี้ก่อน แต่แทนที่จะจับอย่างนั้นเนี่ยคุณก็หนีบด้วยมือ อย่างนี้ แล้วนิ้ววาง นิ้วชี้วางนะครับจริงๆคุณจะจับได้หลายแบบมากจับอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้นะครับ หรือว่าอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้แล้วก็วางนิ้ว เวลาขว้างไปก็คือลูดให้มันผ่านมือไปครับก็แล้วแต่คนถนัดนะครับสำคัญคือนิ้ว ที่คุณวางเนี่ย เป็นปัจจัยหลักที่มีดจะหมุนหรือไม่หมุน ครับ มาต่อไปเป็นแบบที่2คือ แบบใช้ฝ่ามือนะครับ เมื่อกี้ผมตกไป การขว้างแบบแรกเนี่ยการใช้นิ้วเนี่ยเอามาประยุกต์กับการขว้าง ตะปูหรือแท่งเหล็กอย่างนี้ได้เหมือนกันครับคือ นะตะปูมา เราใช้นิ้วหนีบ เป็นนิ้วโป้งนะครับกับนิ้วชี้หนีบไว้ โอ้ผมผิดครับขออภัยนะครับเป็นนิ้วโป้งกับนิ้วกลางหนีบไว้นะครับ ต่างกับมีดนิดนึงนะครับเป็นนิ้วโป้งกับนิ้วกลางหนีบไว้เรานิ้วชี้เนี่ยวางบนสันอีกทีหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งอีกสันด้านหนึ่งอ่ะเพราะตะปูมันเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ ลองไว้อีกสันด้านหนึ่ง แล้วเราก็เอา3นิ้วที่เหลือ สองสิ2นิ้วที่เหลือเนี่ยนิ้วนางกับนิ้วก้อย วางคู่ไปกับนิ้วกลางที่เราวางไว้ตอนแรกจะเป็นอย่างนี้ครับตอนแรกจับมีดมา นิ้วโป้ง นิ้วกลาง นิ้วชี้วางแล้วตามด้วย2นิ้วก็จะได้อย่างนี้ วันนี้คือการขว้างตะปูนะครับแบบที่ญี่ปุ่นเขาใช้กันหรือผสมกับทอนก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็เวลาขว้างไปเนี่ยเราจะขว้างออกไป แล้วก็ลูดเหมือนกันกึ่งลูดกึ่งกดนะครับจะไม่คล้ายๆมีดนะครับแต่ไม่เหมือนกัน แล้วมันจะพุ่งออกไปลอยตรงๆแล้วก็ปักเหมือนกันนะครับ จบไป มาถึงการขว้างมีดแบบไม่หมุนแบบที่2คือการใช้ฝ่ามือนะครับจะต่างกับการใช้นิ้ว โดยสิ้นเชิง ในเรื่องการจับนะครับเพราะการจับแบบฝ่ามือเนี่ย ผมว่าค่อนข้างง่ายมากแต่จะได้ แรงในการขว้างที่น้อยกว่าการจับแบบนิ้วนะครับ การจับด้วยฝ่ามือเนี่ยเราวางแบมือมาก่อนแล้วเอามือมา แบมือไว้นะครับเอามีดวางลงไป ตรงๆ ปุ๊บ จะเห็นมีดเป็นอย่างนี้ ในฝ่ามือคุณ แล้วคุณก็หนีบไว้ ให้มันประคองได้ตอนที่คุณจะจับเหวี่ยงขว้างเนี่ยมีดมันก็ไม่หลุดถ้าคุณจับไว้อย่างนี้มันก็คงหลุดแหละครับ ปุ๊บ คอนเซปต์เนี่ยในการขว้างแบบฝ่ามือเนี่ยก็คือว่า คุณเนี่ย เหวี่ยงแขนเหมือนแบบทั่วๆไปครับ แต่คราวนี้แทนที่เราใช้นิ้ว คุมมีดเนี่ยเราจะใช้ฝ่ามือ ทั้งข้อมือนะครับคุมมีดออกไปคือเหวี่ยง ปุ๊บปุ๊บ แล้วก็แบมือปล่อยนิ้วกลางเนี่ย ปล่อยนิ้วโป้งนะครับ ปุ๊บ ออกไปให้มีดมันไหลออกไปได้ ในระหว่างที่เราเหวี่ยง ปุ๊บพอเราเหวี่ยงปล่อยนิ้วโป้งปุ๊บ ปุ๊บมีดเนี่ย ก็จะไหลออกจากมือคุณโดยการใช้ฝ่ามือลูดไปนะครับ ดูนะฝ่ามือลูดปุ๊บ มีดก็จะไหลออกมือคุณไป นี่การขว้างแบบไปสอนครับก็ ผมว่าก็ไม่มีอะไรครับการขว้างมีดแบบเบสิกนะครับก็มีแค่นี้ครับก็ถามว่า คนบางคนถ้าเป็นมือใหม่ก็จะไม่เข้าใจนะครับก็จะเข้าใจว่ามีดเนี่ย ขว้างได้แค่แบบ องศาเดียวนะคือการขว้างแบบบนลงล่างบนลงล่างนะครับบนลงล่างไป ตรงๆอย่างเงี้ยครับ ก็ถามจริงแล้ว โดยส่วนตัวนะผมฝึกมาแล้วศึกษาอยู่ประมาณ นานแล้วนะครับก็การขว้างมีดจริงๆเนี่ยคุณขว้างได้ประมาณ8ทิศเหมือนเวลาคุณฟันดาบครับคุณจะขว้าง ตรงอย่างนี้ก็ได้ตรงเฉียงเฉียงซ้ายเฉียงขวาแนวนอนนะครับ แล้วก็แนวเฉียงจากล่างขึ้นบนได้ทั้งคู่นะครับแล้วก็จาก เส้นตรงจากข้างล่างขึ้นข้างบนก็ได้เหมือนกันสำคัญคือว่าคุณต้องเข้าใจก่อนว่าการจับมีดแต่ละแบบของคุณเนี่ยมันจะขว้างได้แบบไหนบ้างถ้าคุณขว้างแบบหมุนเนี่ยคุณจะขว้างได้8ทิศอยู่แล้วแต่คุณจะต้องเข้าใจว่าเวลาขว้างออกไปเนี่ย มีดคุณจะหมุนเอาคมเข้าหรือจะเอาด้ามเข้า ในระหว่างที่คุณหมุนเนี่ยคุณจะต้องสังเกตให้ดีเลย จุดนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเวลาที่คุณขว้างออกไปคุณจะขว้างเฉียงเนี่ย มีดคุณก็จะหมุนคล้ายๆกับเวลาขว้างตรงแต่ จังหวะที่มันหมุนเนี่ยจะต่างกันนิดนึงความเร็วความช้าเนี่ย คุณก็ต้องดูตรงนี้ แล้วก็ ถามเนี่ย บางคนงงแล้วขว้างจากล่างขึ้นบนยังไงก็ส่วนตัวผมชอบใช้ เทคนิคขว้างแบบไม่หมุนโดยการลากเนี่ยสะบัดข้อมือขึ้นไป ปุ๊บ เสยมีดก็จะพุ่งขึ้นมา จากข้างล่างขึ้นบนปักได้หมดเลยครับอันนี้โดยส่วนตัวผมชอบใช้แบบนี้มากกว่าเพราะมันใช้ระยะประชิดเห็นชัด ใช้ง่าย เห็นชัดเห็นมีดง่ายคุมง่ายแล้วก็เล็งได้ง่ายมากแล้วก็ค่อนข้างแม่นยำและมีพลังทำลายสูงนะครับ ก็เอาเป็นว่าผมจบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมหาขาตั้งกล้องได้อะ ผมก็จะ ไปถ่ายตอนที่ผมขว้างให้ดูแล้วกันครับแต่ละแบบแต่ละมีดนะครับก็ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมลงข้อมูล หามีดแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมให้ไว้ข้างล่างคอมเมนต์วิดีโอเหมือนกันนะครับแค่นี้นะครับ